ได้มารับ รางวัลนี้ใน ร่วมกับนักแสดง
ก็ถ้าในฐานะของตัวแทนผู้ผลิตละครเนี่ยก็ดีใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าขอบคุณกรรมการทุกท่านที่เลือกละครของเราให้เห็นว่ามันเป็นละครที่มีประโยชน์กับครอบครัวมีประโยชน์กับสังคมโดยทั่วไปนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณอำพรมาลีนนท์ คุณสมรักษ์ณรงค์วิชัย ฝ่ายผลิตของช่องสามนะครับที่อนุญาตให้เราทำละครเรื่องนี้แล้วก็ รู้ว่าถึงละครเรื่องนี้มันอาจจะเป็นละครที่ ดูยากสักหน่อยแต่ว่าก็ก็ก็พร้อมที่จะจะเสี่ยงกับพวกเราพร้อมที่จะให้พวกเราได้ทดลองทำรวมทั้งขอบคุณสปอนเซอร์หลักทั้งหลายแหล่ในในละครของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นรถนิสสันหรือว่าหรือว่านมตราหมีที่แบบว่ารู้ว่าจริงๆแล้วละครเรื่องนี้มันเป็นละครที่อาจจะอาจจะดูยากเข้าใจยากสักนิดนึงแต่ก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราแล้วก็สนับสนุนเราอยู่ตลอดเวลาแล้วขอบคุณทุกๆคนที่เป็นแฟนคลับของเด็กๆแล้วก็เป็นแฟนของละครด้วยนะครับที่ดูแล้วก็ให้กำลังใจเรามาตลอดอาจจะมีขมบ้างในตอนที่สิบหกอะไรแบบนี้แต่แบบว่า
มีตอนไหนล่าสุดมาแล้ว
เรามีสิบเจ็ดเอาเรามีสิบเจ็ดเรามาให้ดูแล้วเพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณด้วยที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเรามีความสุขกับละครเรื่องนี้เรามีความความอะไรอะความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ดูละครเรื่องนี้แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์จากทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในละครเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ตอนสิบเจ็ด
เด็กๆ
ครับก็ดีใจครับดีใจมันเป็นรางวัลแรกที่แบบเกี่ยวกับการแสดงของเราเราดีใจมากๆแล้วก็ทุกวันนี้พอเห็นแบบว่าคนแบบ ดูละครแล้วชอบแล้วพูดถึงแล้วแบบได้รับ message ที่ป้าตั้งใจหรือที่พวกเราตั้งใจอยากจะเล่าอะไรอย่างเงี้ยดีใจมากๆขอบคุณมากจริง
คนเสียน้ำตาให้ต้อง
ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณแทนพวกเราทุกคนเลยเนอะทีมงานนักแสดงพวกเราตั้งใจกันมากๆแล้วก็ดีใจที่คุณผู้ชมชื่นชอบแล้วก็รับรู้ถึง key message ต่างๆที่เราอยากจะอยากจะบอกกล่าวแล้วก็หวังว่าละครเรื่องนี้ดูไปแล้วก็จะได้แบบแรงบันดาลใจได้ข้อคิดต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวไปด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอ